เจ้าพระขวัญหรือพระขวัญเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชา ต้นราชวงศ์บ้านภูหลวงและกรมหลวงโยธาทิพย์พระมเหสีฝ่ายขวา ซึ่งพระขนิษฐาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขณะที่พระเจ้าขวัญทรงเจริญพรรษาได้สิบสามพรรษา เป็นที่รักใคร่สนิทเสน่หาของพระราชบิดานัก มีค่าไทยและผู้คนนิยมยกย่องนับถือมากทำให้กรมพระราชวังบวรหรือพระเจ้าเสือในเวลาต่อมาหวั่นว่าจะเป็นภัยต่อการได้มาซึ่งราชสมบัติ จึงได้มีอุบายให้มหาดเล็กไปหลอกทูลว่า จะให้ทอดพระเนตรม้าเทศ ก็หลงเชื่อวางผลแตงโมที่เสวยอยู่แล้วไปขออนุญาตพระมารดาจากนั้นก็ถูกกรมพระราชวังบวรนำไปทุบด้วยท่อนจันทร์แล้วฝังไว้ณวัดโคกพระยา เจ้าพระขวัญอาจจะเป็นภัยต่อราชสมบัติในภายภาคหน้าพระองค์มีผู้คนนับถือเป็นอันมากเพราะเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่กรมศิลปากรจ้างช่างซ่อมศาลาการเปรียญวัดใหญ่สุวรรณารามแล้วเกิดความเสียหาย ต่อศิลปะโบราณอันเชื่อกันว่าเป็นของเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาที่รื้อมาจากเรือนของเจ้าพระขวัญโดยพระเจ้าเสือทรงส่งมาถวายสมเด็จเจ้าแตงโมสมเด็จพระสังฆราชในสมัยนั้น วัดใหญ่สุวรรณารามจัดเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารอยู่ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมีการปฏิสังขรณ์ในรัชกาลที่สี่มีอาคารสำคัญได้แก่พระอุโบสถเป็นศิลปะอยุธยา มีภาพทวารบาลจิตรกรรมภาพเทพชุมนุมเรียงรายกันห้าชั้น จุดเด่นคือภาพยักษ์และอมนุษย์ทั้งหลายเป็นหน้าเนื้อไม่ใช่การวาดเหมือนสวมหัวโขนโดยทั่วไป พระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย รูปหล่อพระสังฆราชแตงโมหน้าบันเป็นงานรูปปั้นสมัยอยุธยาตอนปลาย ที่งามพริ้วราวมีชีวิต วิหารคดศาลาการเปรียญวัดใหญ่สุวรรณารามเป็นสถาปัตยกรรมศิลปกรรมยุคสมัยอยุธยาตอนปลาย สร้างด้วยไม้ผนังเป็นฝาปะกล ลงรักปิดทองแต่การบูรณะผิดพลาดทำให้ถูกทาทับด้วยสีแดงทั้งหลัง เครื่องหลังคาเป็นโครงประดุชนิดมีจันทันต่อ มุงด้วยกระเบื้องกาบู แต่ด้วยการบูรณะที่ไม่ถูกต้อง จึงมีการเทปูนตำ หรือปูนโบราณ ลงฉาบทั้งผืนหลังคา แต่ปูนตำเป็นปูนชนิดที่ใช้กับกระดาษฟาง เป็นส่วนผสม จึงทำให้อมความชื้น และมีตะไคร่ขึ้นจับหลังคา ศาลาการเปรียญเดิมเป็นตำหนักของเจ้าฟ้าพระขวัญ ต่อมาพระสรรเพชญที่แปดหรือพระเจ้าเสือ รื้อมาถวายพระสังฆราชแตงโม โดยทางขึ้นศาลาการเปรียญมีบานประตูแกะสลักที่งดงามและมีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์และศิลปกรรม นั่นคือ เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย และที่บานประตู มีหลักมีรอยแผลบนประตูทำให้มีประตูแตกชำรุดถาวร เรียกรอยพม่าฟัน ซึ่งนักวิชาการบางส่วนมีความเห็นว่าอาจจะเป็นการทำลายประตูตั้งแต่ครั้งรื้อตำหนักถวายสมเด็จเจ้าแตงโมพระสังฆราช เกี่ยวเนื่องกับเรื่องวิญญาณ เจ้าฟ้าพระขวัญเจ้าของตำหนักเดิมที่ถูกพระเจ้าเสือสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เมื่อครั้งสมเด็จพระเพทราชาประชวรใกล้สวรรคต นอกจากนั้นศาลาการเปรียญแห่งนี้มีบุษบกที่ใช้ประดิษฐานพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร บนพระที่นั่งทรงธรรมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยได้รับการบูรณะซ่อมแซมและเพิ่มเติมหุ่นเทวดาครุฑและเฟื่อง หอเก็บพระไตรปิฎกเป็นอาคารไม้ผนังฝาปะกล รองรับด้วยเสาไม้สามเสา จากแนวคิดที่ว่าพระไตรปิฎกประกอบด้วยสามปิฎกคือ พระธรรมปิฎก พระไตรปิฎก และพระสุตตันตปิฎก จากภาพเป็นอาคารไม้ขนาดเล็กตั้งอยู่ในน้ำ เป็นอาคารที่สร้างในสมัยอยุธยา และด้วยสภาพของอาคารที่ทรุดโทรมลงตามกาลเวลาจึงมีการสร้างอาคารหลังใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในสมัยรัชกาลที่หก แต่อย่างไรก็ตามอาคารหลังเก่ายังคงเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ มีเรื่องเล่าลือกันว่าศาลาการเปรียญวัดใหญ่หลังนี้ผีดุ เนื่องจากเคยเป็นตำหนักเจ้านายในพระราชวังหลวงสมัยอยุธยา จนพระเจ้าเสือต้องรื้อมาถวายวัด เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเพทราชา อดีตกรมพระราชวังบวร หรือหลวงสรศักดิ์ก็ขึ้นครองราชย์และเป็นที่คุ้นเคยเรียกขานในพระนามว่าพระเจ้าเสือ ที่เชื่อกันว่าได้เกิดเรื่องเฮี้ยนๆสยองขวัญขนหัวลุกครั้งแล้วครั้งเล่าในตำหนักเดิม ของเจ้าพระขวัญ พูดง่ายๆคือวิญญาณหรือผีเจ้าพระขวัญยังคงอาละวาดหลอกหลอน ไม่ยอมไปผุดไปเกิด หลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆเกี่ยวกับความแรงของเจ้าพระขวัญ ครั้งแรกคือขณะประสูติเกิดเหตุแผ่นดินไหวเป็นนิมิตอัศจรรย์ จนคนทั้งหลายเลื่อมใสเข้าสวามิภักดิ์เป็นอันมาก ส่งผลให้สถานะผู้สืบทอดราชสมบัติของกรมพระราชวังบวร ต้องสั่นคลอนในอีกหลายปีต่อมา ถัดมาคือขณะที่เจ้าพระขวัญถูกลวงไปปลงพระชน เจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์ซึ่งเป็นพระมารดากำลังเข้าที่พระบรรทมอยู่ แต่เพียงแค่เคลิ้มเคลิ้มไปยังไม่ได้หลับสนิท ก็ได้ยินเสียงเจ้าพระขวัญมาทูลว่า ข้าพเจ้าจะขอพระราชทานผลแตงโมหวานซีกที่เหลืออยู่นั้นเสวยต่อไป เจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์ได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ตกใจสะดุ้งตื่น รู้ทันทีว่าเป็นลางร้าย และเมื่อข้าทาสบริวารเจ้าพระขวัญเดินร้องไห้เข้ามากราบทูล ลางร้ายนั้นก็กลายเป็นจริง เรื่องเล่าที่ว่าศาลาการเปรียญวัดใหญ่สุวรรณาราม น่าจะเป็นตำหนักเดิมของเจ้าพระขวัญและเนื่องด้วยผีดุเหลือเกินของพระเจ้าเสือ จึงถวายยกให้สมเด็จแตงโมเป็นการแก้อาถรรพ์โดยถอดรื้อจากกรุงศรีอยุธยา ลำเลียงมาประกอบขึ้นใหม่ที่เพชรบุรี เพื่อใช้เป็นศาลาการเปรียญ ผีเจ้าพระขวัญนอกจากเป็นผีเจ้ายังเป็นผีตายโหงอีกด้วย ย่อมมีฤทธิเดชดุร้ายกว่าผีธรรมดาคนสมัยก่อนคงเชื่อเรื่องผีและกลัวผีอาการหนักมาก และคนที่กลัวก็คือคนที่สั่งฆ่า นี่อาจเป็นเหตุที่ต้องรื้อตำหนักถวายวัด เพราะพระเจ้าเสือกลัวผีเจ้าพระขวัญตามมาขอแตงโมเสวยต่อจนเป็นเรื่องเล่าลือมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากพระเจ้าเสือจะเสด็จมาเมืองเพชร เพื่อตกปลาและคล้องช้างแล้ว พระองค์ยังมีพระประสงค์เพื่อขอร้องให้พระอาจารย์แสงกลับไปกรุงศรีอยุธยาด้วย แต่ก็ไม่สำเร็จ พระอาจารย์แสงไม่ยอมกลับ พระองค์จึงจนพระทัย ยอมพระอาจารย์แต่ก็โปรดให้บูรณะซ่อมแซม วัดเขาบันไดอิฐขึ้นใหม่ให้สวยงาม หลายอย่างภายในวัดจึงเจริญรุ่งเรือง และในสมัยโบราณก็ถือเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่วัดจะต้องมี เกจิอาจารย์หรือพระสงฆ์ที่เชี่ยวชาญทางด้านอาคม รวมถึงเก่งทางวิปัสสนาหรือทางใน ซึ่งจะต้องมีการถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ใกล้ชิด เหมือนที่วัดเขาบันไดอิฐปรากฏยืนยันเป็นหลักฐานได้ว่า วัดเขาบันไดอิฐยังมีพระอาจารย์ชื่อว่าเหลือ เป็นพระมีเวทมนต์ขลังผู้คนนับถือเล่ากันว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อทหารเมืองเพชรจะออกรบต้องมาขอผ้ายันและตะกรุดโทน หรือไม่ก็สักยันลงกระหม่อมรดน้ำมนต์เพื่อเพิ่มความขลังให้รอดปลอดภัยกลับมา หน้าบันพระอุโบสถ วัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงทางด้านความงามของศิลปะปูนปั้นชั้นครูที่ฝากผลงานไว้ เหนือหน้าพระบันพระอุโบสถเป็นลายปูนปั้นที่งดงามงามสกุลช่างเมืองเพชร เป็นรูปลายกนกเปลวผิว ล้อมรูปครุฑ วัดเขาบันไดอิฐมีถ้ำหลายแห่ง ถ้ำแรกคือถ้ำประทุนมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตามผนังถ้ำทั้งสองด้าน ลึกเข้าไปจะเป็นถ้ำพระเจ้าเสือ ที่ชื่อเช่นนี้เพราะมีเรื่องเล่ากันมาว่า พระเจ้าเสือได้เสด็จมาหาพระอาจารย์แสง และได้ถวายพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทร ประดิษฐานไว้ภายในถ้ำแห่งนี้ ถัดจากถ้ำเข้าไปทางด้านใต้จะมีถ้ำพระพุทธไสยญาติ จะมีพระนอนองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ และตรงซอกผนังถ้ำมีประทุนเรือทำด้วยไม้เก่า เป็นประทุนเรือที่พระเจ้าเสือถวายอาจารย์แสง นอกจากถ้ำทั้งสามนี้แล้ว ยังมีถ้ำอื่นๆ เช่น ถ้ำพระอาทิตย์ ถ้ำพระจันทร์ ถ้ำสว่างอารมณ์ ถ้ำช้างเผือก